สวัสดีครับ
เชีย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปู่ฤาษีนะครับผม ครับผม
มามามาชุดใหม่แบบใหม่มา แบบทันสมัยแล้วตอนนี้
ครับปู่วันนี้ก็อันโทรสัมภาษณ์เอาครับปู่ว่าพายุเข้าสองสามวันแล้วครับปู่
ไปมาหาสู่กันยากเนาะ
ค่ะ
ครับ
การเดินทางมันก็ไม่สะดวกสบาย
ครับผม
ก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาที่มันเป็น
ครับปู่ก็คือวันนี้
โอ้คิด
วันนี้โทรสัมภาษณ์แต่ว่าโค้งสุดท้ายอาจอาจจะได้ไปหาปู่ที่บ้านครับ
เอฟซีจำได้ไหมเนาะคนนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปู่คนเดิมใช่ไหม
<laughs> ครับ
คนละคนเลย
ครับแล้วเห็นเห็นปู่ใส่เสื้อธรรมดาคิดว่าไม่ใช่ปู่ฤาษี
ใช่ว่าใช่หรือเปล่าเป็นน้องชายปู่มั้งนี่ไม่ใช่หรอกจะว่า
ครับ เห็นเห็นปู่ว่ามีคนอยากมาเรียนสูตรกับปู่ด้วยใช่ไหมครับ
มาเรียนแล้วไปแล้ว
อ๋อมาจากไหนครับปู่
มาจากมาจากปทุม
อืมมากเลย
มา มากันห้าห้าคนรถ รถคันหนึ่งปิกอัพคันหนึ่ง
ครับ
มีแต่ผู้หญิงมา
เอา
มาเรียนแล้วชอบใจ
อ๋อเพิ่นตั้งใจมาเรียนสูตรโดยตรงเลยใช่ไหมครับปู่
มาดูดวงทั้งห้าคนทั้งห้าคนดูดวงเสร็จแล้วก็ได้เรียนสูตร เครื่องคิดเลขก็บอกไปแล้วสูตรไอ้สองตัวก็บอกไปแล้ว สูตรสามตัวก็บอกไปแล้ว สูตรข้างฝาก็ถ่ายรูปไปแล้ว
อ๋อ
ได้หมด
อ๋อแสดงว่าไปหาปู่ในได้หมดทุกสูตรเลยใช่ไหมปู่
ยังยังไม่หมดโอ้ยสามสี่สูตรก็ยังไม่ก็ยังไม่ครึ่งเลย
ครับ รวมๆแล้วปู่มีประมาณกี่สูตรครับปู่
ปู่ไม่นับหรอกนับเพราะว่าเพราะว่าบันทึกไว้กับสมุดอยู่ ไอ้ไอ้ไหนไม่เข้าเราเก็บไว้ก่อนไหนไม่เดินแล้วก็ เอาไว้ก่อนนะให้เดินแล้วก็สู้ไปเรื่อยๆ
ครับปู่ แล้วสูตรที่เราจะมาลงกันงวดนี้เป็นปู่จะเอาสูตรตัวไหนมาลงครับปู่
ก็มี ว่าจะให้ไปสี่หาง
ครับ
สูตรเก่าในสองหางสูตรใหม่สองหางแล้วก็ ชุดสามตัวก็สองตัวอีก สองหาง
ครับ
ที่จริงมันก็ตัวเดียวนั่นแหละแต่ว่าเราเรากลัวมันเบิ้ลนะก็เลยใส่ไป
ครับ แต่ผมว่าสูตรตัวที่มันเคยออกสามตัวก็น่าจะเอาด้วยนะครับปู่งวดนี้ไม่ไม่น่าทิ้งเนาะ
ก็นั่นแหละมาเอามา สองหาง
ครับ
ชุดใหม่อีกสองหาง
ครับ
คือคือสามตัวก็เท่ากับสี่สี่ สี่หางเพราะว่ามันไม่กลับ ถ้าเข้าก็เข้าไปเลย
อ๋อถ้าเข้าคือคือเข้าตรงๆเลยใช่ไหมครับปู่
เข้าเข้าตรงๆเลย
อืมครับเป็นเป็นสูตรปลดหนี้แต่เป็นชุดใหม่กับชุดเก่าอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
หาง ใช่ใช่ใช่
ครับ ปู่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าคำนวณแบบเพิ่มไหมครับปู่หรือว่าคำนวณเหมือนเดิมเลย
คำนวณเหมือนเดิม มันมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกเพราะว่าเรา เราหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยก็เหมือนเดิมแหละ
ครับ
แต่ว่าสองตัวก็เอา เลขสามตัวมาคำนวณออกมาเป็นสองตัว ก็เหมือนเดิม
ครับ
แต่มันได้ถูกใจก็เลยอยากอยากยังยัง มันได้ถูกใจด้วยแล้วก็คิดว่าจะมาอีกเลข ชุดสองตัวบนเอ่อหลักสิบหลักหน่วยนี่
ครับปู่ โอ้แต่ว่างวดนี้นี่ห้ามเผลอเลยเนาะ
ค่ะ สูตรสามเก้าสอง
ใช่
เออสูตรสามเก้าสองห้ามพลาดเลยงวดนี้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบถูกงวดหนึ่งแล้วก็หลุดงวดหนึ่งแล้วงวดต่อไปอาจจะมาสามตัวตรงๆก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ก็ คือกินฮะปู่ว่าให้กินไปเลยสามงวด
ครับ
เดี๋ยวกินงวดเดียวคุ้ม
ครับ
กินไปเลยสามงวด งวดที่สามเราก็ได้คืนแล้ว
ครับงวดที่สามเราก็ได้ตรงๆเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ก็ถอนทุนได้กำไรได้อีก
ครับ
เหมือนเหมือนที่ผ่านมาแหละ กินไปกินกินเรากินเข้าไปเลยจนจนเราท้อใจว่า เลยปล่อยไป บอกๆคือก็ ก็ปกติปู่ก็มันจะทุ่มในเทอะไรมากมายก็ คือไม่ใช่งวดเดียวเนาะมันจะมีงวดต่อไปอีกงวดวันที่หนึ่งหมดก็เหลือวันที่สิบหก
ครับ
ก็หมุนเวียนอยู่ไปตลอดนี่แหละก็เลยว่า ไม่ต้องด่วนซื้อ ไม่ต้องทุ่มเทซื้อ
ครับ
ด้วย
เหมือนเหมือนที่ปู่ได้สามเก้าสองได้ได้กำไรเลยใช่ไหมครับปู่สามเก้าสองวันนั้น
ไม่ได้กำไรไม่กำไรเลย
ครับผมงวดเดียวได้กำไร
กำไรแบบ จ่ายน้อยได้ได้เยอะ
ครับ งวดงวดนี้ปู่คำนวณไว้เป็นสูตรอันเดิมที่เราเคยใช้กันใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่ก็มีใหม่มีเพิ่มใหม่มาอีกสองคู่
อ๋อมีเพิ่มใหม่ก็คือคำนวณใหม่ใช่ไหมครับปู่หรือว่ายังไงครับ
ก็ ก็ถ้าว่าคำนวณใหม่แล้วว่ามัน การตั้งค่ามันไม่เท่ากันไง
ครับ
แต่ว่าก็เอาสูตรสามตัวแหละแต่การตั้งค่าไม่เท่ากัน
อ๋อ การตั้งค่า
มันก็ได้คนละตัวได้ได้ไม่ตรงกันบ้างตรงกันบ้างก็มี
ครับ
แต่ว่าหลักร้อยมันจะไม่ตรงกันเลย
อ๋อครับครับปู่มีมีตัวไหน
ก็เปลี่ยนหลักร้อย บอกได้เลยเนี่ย
ครับปู่
เอาเอาสี่หางนะ
อ๋อมันเป็นเลขสามตัวสี่หางใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
อ๋อตรงๆไม่ต้องกลับอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ไม่ไม่ไม่ต้องกลับเลย
อ๋อ แล้วต้องตัดด้วยไหมครับปู่
ปู่ก็ไม่อยากให้ตัดเพราะว่ามัน มันยังไงล่ะมัน มันเคยออก <laughs> มันเคยออกตรงๆถ้าตัดก็จะว่าเยอะไปไงก็ตามใจ
อืม
เอฟ ซี ก็แล้วกัน
ครับผม
จะปวดใจผมอยากตัดเลย
ครับครับปู่ให้ เอฟ ซี ก็พิจารณาเองก็ได้เนาะปู่เนาะ
ใช่
อืม ครับแต่ว่ามันอาจจะออกสองตัวในเลขสามตัวที่ปู่ให้มาก็ได้ เหมือนเก้าหนึ่งเนาะเก้าหนึ่งก็ออกเก้าหนึ่งในสูตรสามตัวของปู่นะครับ
ใช่
แล้วแล้วแล้วสูตรสองตัวที่มาใหม่นี่มันมันเป็นสูตรเก่าหรือว่าสูตรใหม่ครับปู่
สูตรเก่าสูตรเก่า
อืมสูตรเก่า
แต่เลขมันเลขมันมาตรงกับชุดสามตัว
อ๋อครับปู่
มันอยู่ในมันอยู่จำนวนสามตัวเนี่ยมันมันมีตรงกัน
ครับ
แต่เลขปู่ไม่มีคำว่า อะไร ไม่มีตัวนั้นตัวนี้อันอะไรไม่มีแต่ว่า ก็เรียกอะไรไอ้ ดับอะไรเนี่ย
อ๋อ
ปู่ยังไม่พูดดับไม่อะไร ไม่ไม่พูด
ครับไม่มีเลขดับ
มันมาตัวไหนได้เขาทำได้ตัวไหนก็คือตัวนั้นแหละมันไม่มีคำว่าดับ
ครับ ไม่เกี่ยวกับเลขดับใช่ไหมครับปู่
ตัวดับ ปู่ไม่เคยพูดว่ามันมีดับ เลขสิบตัวไม่มีดับสักตัว
ครับ
มันจะมาไหนมาแต่มาบนมาล่างเรา ก็อยู่กับคนซื้อนั่นแหละ คนซื้อ ถ้ากลับไปถ้าคูณไว้มันก็ได้แต่สองเด้งมายังไงก็ถูก
ครับปู่
เพราะเราดักคนแล้วไง
ครับ
มันอยู่ที่คนซื้อ
ครับ มีมีตัวไหนบ้างครับปู่งวดนี้ครับปู่
อ่าตัวแรกมันมีอยู่หกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์
สี่เจ็ดเก้า
แล้วก็สี่เจ็ดเก้า
หกเก้าสาม
หกเก้าสาม
สามแปดแปด
สามแปดแปด
อ่านี่นี่ชุดสามตัว
อืมครับปู่แล้วตัวเด่นตัวเน้นนะครับปู่อันสูตรสูตรเดิมที่มันเคยถูกสามตัวสูตรไหนครับปู่ตัวไหนครับ
ชอบหกเก้าสาม
อ๋อหกเก้าสาม
ใช่
แล้วอัน
ว่า
ตัวตัวนี้ที่มันเข้าหกเก้าเก้าสองห้าเก้าสองวันนั้นไหมคะปู่
ปู่นั่งดู เออนั่นแหละชุดเดียวกันนะชุดเดียวกัน
อืมสูตรเดียวกัน
หกเก้าสามนี่นะคะ
นี่แหละมันมันมันตรงกับเลขสูตรข้างฝาปู่ก็เลยว่ามันเคยมา
ครับ
ถ้าถ้าตรงกันถ้ามันไม่มีก็ ก็ไม่ชอบจะชอบแต่ ชุดแปดสามเก้าสามนี่แหละมันมันตรงกับเลขข้างฝา
ครับ สูตรอ๋อมันมีสูตรล่างกับสูตรข้างฝาด้วย
มัน ใช่มันตรงกัน
ครับ
มันมันสำคัญมีว่ามันตรงกันนี่แหละมันจะมามันก็งวดงวดงวดเมื่อกี้ก็สองสี่สองหกก็ตรงตรง ก็มาทั้งทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อสูตรไหนครับปู่ตรงๆครับปู่
ข้างฝานั่นแหละ
อ๋อข้างฝามาบนล่างเลย
มาบนล่างเลย
อืม
ก็พอเราละเราเลยไม่ว่าไม่เข้าเราไม่มองที่เข้ามา
ครับ
ตรงว่านี่ปู่ก็จ้องมาอ๋อมันมีนี่ สองตัวมันมีตรงกันเลย
ครับแล้วสูตรเครื่องคิดเลขเข้าไหมครับปู่
ตัวที่เลขไม่เข้างวดนี้ก็ได้ ได้หนึ่งห้ากับเก้าห้าหรืออะไร จำไม่ได้
โอ้
จดไว้อยู่
แล้วมีสูตรสองตัวไหมครับปู่ที่ปู่บอกมีสองตัว
มี มีมี เอาด้วยนี่
ครับปู่ สองตัวนี่เป็นเป็นสูตรอันไหนครับสูตรใหม่ที่ปู่คิดค้นขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับปู่
สูตรสองตัว ไม่ไม่ไม่สูตรที่ที่เอาสามตัวมาทำแล้วมันได้สองตัวไง
อ๋อครับ
เอา เอางวดที่ออกผ่านไปแล้วก็งวดงวด เมื่อกี้เนี่ย เอามาจับรวมแล้วมันได้
ครับปู่แล้วแล้วสูตรนี้มันเคยถูกไหมครับปู่
ก็เวลามันเข้ามันเข้ามาก็จำไม่ได้ว่าเข้ากี่งวดแล้วตั้งแต่งวด มันนานแล้วมันสี่สี่ก็มีสองหนึ่งสองสามอะไร สามสองอะไรมันเข้ามานะ แล้วก็มีหนึ่งห้าอยู่ที่หนึ่ง มันมันมันมาหลุดงวดก่อนโน่นกับงวดเมื่อกี้นี่งวดนี้ปู่ทำอีกว่ามันมันมันตรงกันกันเลขข้างฝาด้วย
ครับ อ๋อแสดงว่ามันก่อนที่มันจะมาหลุดงวดเมื่อกี้นี่ก็คือมันถูกมาหลายงวดแล้วใช่ไหมครับปู่
แต่มันเข้ามาแต่เราเราไม่ได้เอามาลงไง แต่ปู่ทำย้อนดูเอามันเข้านี่
ครับ
ไปดูว่ามันจะตอบมันจะเดินอีกไหมงวดนี้
ครับ โอ้ก็คือรวมๆมันถูกมาประมาณกี่งวดครับปู่
โอ้โห ไม่ทำสถิติไว้เลย
โอ้แสดงว่ามันถูก
คือถ้าออก ถ้าถ้าออกไม่ได้ทำไว้เลย
ครับ
คือมันผ่านไปแล้วปู่ว่ามันผ่านไปแล้วไม่ไม่อยากทำอยากอยากจะเดินมาอย่างเดียว
อ๋อ ครับครับปู่ครับเดี๋ยวมารอลุ้นงวดนี้กันก็ได้เนาะปู่เนาะ อืม
อ่าสองตัว
ครับ
ยังไม่บอกจะเอาไหมเนี่ย
ครับเอาเลยครับปู่
แปดสาม
แปดสาม
เพราะว่าเพราะว่าหลักสิบมันได้แปดสาม พอทำมาไปกลับไปกลับมามันก็ได้แปดสามสามแปด
อ๋อครับปู่
แต่ว่าถ้าเบิ้ลก็มีสามสามแปดแปดแค่เลขมันมีแค่สองตัวนี่
อ๋อครับแปดสามตัวเดียวใช่ไหมครับปู่
ใช่ แปดสามตัวเดียว
ครับโอ้มันก็ตรงกันกับสูตรสามตัวที่ปู่ทำได้นะครับผมสามแปดแปด
ใช่ <laughs> มันตรงกัน แปลว่ามันมันมีตรงกันอยู่เพราะว่า
อืม
สามแปดแปดก็เท่ากับว่าเราทำสองตัวยังได้แปดสามหกแปดสามถ้าจะเบิ้ลก็มีสามสามแปดแปด <laughs> ก็มีมันเลยมันเป็นคู่เดียวน่ะ
ครับ อืมครับ คิดว่างวดนี้
ปกติมันจะ ปกติมันจะได้สามมันจะได้สี่ตัวนั่นแหละอันนี้มันได้ ได้สามหางถ้าถ้าไล่ถ้าไล่เบิ้ลด้วยได้สามหาง
ครับ
แต่แปดสามสามสามแปดแปดเท่ากับสามหาง ไม่ต้องกลับ
คิดว่า
แต่นี่แหละงวดนี้
ครับปู่ งวดนี้คิดในในตำแหน่งตัวเลขมันมันจะเดินไหมครับปู่งวดนี้
ในตำแหน่งถ้ามันตรงข้างฝาปู่ว่ามันเดิน
ครับ
นั่นไม่ใช่หกเก้าสามเนาะ
เออเลขปู่ก็งามด้วยงวดนี้
มีตรงว่าเจ้าไหนบ้างที่นิวเคยไป
เก้าสามยังยังไม่มีใครปล่อยนะคะงวดนี้ ที่ไปมาเนาะ
แต่แปดศูนย์แปดสิบแปดศูนย์มีเนาะ
มีมีอยู่ครับปู่แปดศูนย์
อืม
แต่ว่า
นี่แหละมันมันจะอยู่ มันจะอยู่ระหว่างนี้แหละ
ครับปู่เก้าสามงวดก่อนดังมากเลยครับปู่
เปิดก่อน
ครับ
ว่าวันนี้ถ้าไม่ดังก็มีโอกาสมานะ
ดังมากไม่มา
เออไม่ดังก็มีโอกาสมาสูงอยู่ครับปู่งวดนี้
คะ
ไม่ดังแหละดีเพราะว่ามันจะได้ไม่อั้น
ครับ
แต่ดังแบบเก้าห้าหนึ่งนนโอ้ไม่ไหวเลยเขาไม่ขายให้เลย
ครับ
ชื่อไม่
ว่างวดนั้นดังอีหลีเนาะหลังจากที่ปูเขาสามตัวตรงๆแล้วนะคะ
เออ อืม
มากลับมาหัวหลังเขาบอกเขามารับเลยนะแบบมาจับมือดู ขายไม่ได้แล้ว
ลอตเตอรี่ก็บ่มีจ้าขายมื้อนั้น
โอ้ซื้อไม่ได้
อืม
ซื้อไม่ได้เลยห้าหนึ่งก็อั้นห้าสี่ก็อั้น
ครับ
สามตัวก็อั้น โอ้
คือว่าเจอเลขปู่เข้าไปนี่เงียบกริบเลย
พอดี
<chuckles>
แล้วปู่มีความฝันไหมคะ ฝันดีบ่คะปู่
ฝันฝันฝันไม่จำไม่ได้ไม่เป็นตัวฝันฝันอย่างนี้ ปู่นั่งสมาธิแล้วปู่ก็ฝันว่า เขาไม่ใช่ฝัน เขามากระซิบในหูแหละได้ยินเสียงว่าลบลบลบวัง ปู่ก็เลยว่าเอ้า ที่เราซื้อหวยไม่ถูกก็เพราะเราไม่ลบ
อ๋อครับ
ไอ้วันก่อนมันมันออก หกอ่า สามหกสี่ใช่ไหม
ครับ
น้องนิวลองลองเอาสองลบสิ ตั้งสองสองลบลบทั้งสองตัวน่ะมันมันจะลงมาเท่าไหร่
อ๋อ
งวดเมื่อกี้เอา นี่นี่นี่เขาสอนอย่างนี้มัน เป็นลางสังหรณ์ว่ามากระซิบทำไมสองสองเอ้ยลบลบ
ครับ
ก็ให้ลบสองไงเอาสองไปลบไปเอาสองไปลบสี่หกไง
อ๋อครับครับปู่ แล้ว
อ๋อเลย
อ๋อมันก็เลยได้สองสามสี่ใช่ไหมครับปู่ สามสี่สองหรือเปล่า
ไม่ มันไม่ได้สองสามสี่มันได้สองสี่เลย
สองสี่
ก็ก็ก็สองลบสี่มันเหลือสอง แล้วสองลบหกมันเหลือสี่ไง
อ๋อครับ
ก่อนออกสี่หกงวดก่อนงวดก่อนมันออกสี่หกไง
ลบลบแล้วงวดนี้ฝันลบลบไหมครับปู่
งวดนี้ก็ลบได้ศูนย์สอง ถ้ามาก็มาศูนย์สองวันนี้
อ๋อถ้าเกิดแล้วแล้วปู่ได้ฝันเกี่ยวกับลบไหมครับของงวดนี้
ไม่ได้ฝันแต่นั่งสมาธิแล้วมีคนมาตึกบอกได้ยินเสียงว่า ลบลบเฉย
อ๋อครับปู่
แต่ปู่ปู่ก็ดันทุลังซื้อไปตัวอื่นเรื่องมัน ถ้าว่าลบตามที่ได้ยินนั่นก็ก็ได้งวดที่แล้วก็ได้จะเรื่องอะไรก็ตรงๆเลยสองสิบ
ครับผม ครับครับผม ครับเดี๋ยว
คือเมื่อเรา เมื่อเราสี่หกแล้วยังยัง ปกก็นั่งก็นั่งเหมือนเคลิ้มๆมาแหละนั่งรับตาสมาธิก็ได้ยินแว่วในหัวลบลบลบ แสดงว่ามาเตือนเรื่องเลขนี่แหละ
ครับ
ก็บอก ก็ไม่เชิง ก็ว่าลบลบเฉยๆก็ ก็ลองลบดูเอาเอาสองลบ สองลบสี่เหลือสองสองลบหกเหลือสี่ก็ออกสองสี่ ออกมาโอ้จะได้
อืมครับ เหมือนภูมิเจ้าที่มาบอกหรือเปล่าครับปู่
ก็ไม่เห็นได้ยินแต่เสียง
อืม
เป็นเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
ยังไม่ได้
อ๋อบ่แม่นปู่บ่เนาะ
อืม อืม
จะโอ้โห บ่โทษผู้ใดดอก นั่งสมาธิก็ได้ยินก็หูเลย ตื่นมาตอนเช้าก็เลยลองมาลองต่างมันเอ้า พอดีไอ้เมื่อนั้นกับเมื่อพวก จังหวัดปทุมธานีมาพอดีเลยบอกไปว่า เมื่อคืนนี่ปูได้ยินเสียงว่าลบ ลบจะเสือก็ลอง เอานางลองตั้งดูตั้งไอ้ สามหก สามสี่หกดูเอาสองไปลบมันเหลือเท่าไหร่อ่ะมันก็เอาปูได้สองสี่โอ้ยก็แม่นเลย โอ้ฝันแม่นโอ้ย นั่งสมาธิได้ยินเสียงกระซิบฟังกันว่ามันฝัน
ครับ
ก็เลยก็เลยวันนี้ลองลองดูอ่ะ
ครับครับ
ก็ลองดูกันแล้วมันก็ได้ศูนย์สองเนาะสองลบสองลบสองก็เหลือศูนย์
ครับ
สองลบสี่ก็เหลือสองก็ก็ลองศูนย์สองดู
อืมครับครับลองศูนย์สองดูสักตัวหนึ่งก็ได้เนาะปู่เนาะ
คนที่มัน คนคนที่มาเรียนก็เลยอ้าวจดไปได้ได้ข้อมูลได้ได้ทุกอย่างแล้วก็ถ่ายคลิปได้อะไรไปพร้อมเลย
อืม
พี่นานี่หัวดีสอนง่ายด้วย
ครับปู่
คนที่มาเรียนเนี่ยเขาตั้งใจมาเอาสูตรโดยเฉพาะเลย
ครับครับปู่ ครับยังไงเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมินอาจจะได้ไปหาปู่ที่บ้านนะครับผม
ได้ได้ถ้าไม่ไม่สะดวกก็เอาแบบนี้ก็ได้ปู่ก็ไม่ว่าเพราะอันนี้ประหยัดดี
ครับปู่ พูดถึง
แต่ว่า
อย่างนี้ เอฟซี
มีข้อเสียอยู่หน่อยนึงว่าแอดมินจะจำปู่ไม่ได้แค่นั้นแหละ
ครับแต่พูดถึง เอฟซีก็ได้เลขเหมือนกันอย่างนี้เนาะปู่เนาะ
มันคนละ ฮะ
พูดถึงอย่างนี้ เอฟ ซี ก็ได้เลขเหมือนกันนะครับ
นี่
ครับผม คิดว่างวดนี้อาจจะถูกสามตัวตรงๆก็ได้นะครับปู่
ก็คิดว่างั้นแหละอยากให้ เอฟซีรู้หนี้รู้สินกันเพราะว่า ปู่ก็อยากจะช่วยเนาะ
ครับ
ที่จริงก็อยากปล่อยหางเดียวแต่มันเสี่ยงเหรอ ก็ก็ไม่มากหรอกแต่ว่านิดหน่อยไม่เยอะ คนนี้เขาปล่อยเยอะกว่าเราก็มี
ครับปู่ใช่
ก็ไม่ตามกับแปดหางทุกคนแหละ
ครับ
ถ้าปล่อยหางสองหางมันเสี่ยงไม่ใช่อะไรหรอก
ครับครับปู่ ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผม
โชคดี
ครับขอบคุณปู่มากนะครับผมขอบคุณครับ
ยังไงก็
นะครับวันนี้เป็นแนวทางของปู่ฤาษีเดินดงนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเป็นชุดต่องวดของปู่นะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ